สี่ราศีดวงเศรษฐีเงินล้าน โชคลาภวาสนา กิจการรุ่งเรือง ทำงานได้เลื่อนตำแหน่ง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีดวงเศรษฐีเงินล้าน โชคลาภวาสนา กิจการรุ่งเรือง ทำงานได้เลื่อนตำแหน่ง ได้แก่ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงาน มีการขยับขยายเรื่องการทำงาน ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความก้าวหน้า จะได้เดินทางแบบกระทันหันในเรื่องของการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทั้งส่วนตัวและของบริษัท สำหรับคนที่คาดหวังจะได้ดั่งใจที่คิดเพียงแต่ต้องมีคนคอยช่วยเหลือด้วยการเงินมีใช้ตลอดทั้งสัปดาห์ โดยเฉพาะคนที่พูดเก่ง ช่างเจรจาจะหาเงินได้ มีโชคลาภดวงดีกับเลขศูนย์ ให้โชครวมถึงบ้านเลขที่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบห้า มิถุนายน การงานมีความรอบคอบ และพยายามเรียนรู้อะไรเพิ่ม เพื่อนำไปประกอบกับกิจการการงานคนมีงานประจำอยู่แล้วจะมีงานเสริมขึ้น เพื่อให้ทันต่อยุคในปัจจุบัน การเงินมีเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์ และจะซื้อทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น การเคลียร์หนี้สินให้กับคนในครอบครัว จะมีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชค ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมการงานมีชื่อเสียงตลอดในสิ่งที่ทำ ผลงานเข้าสู่สายตาผู้ใหญ่ การเดินทางเกี่ยวกับสถานที่ธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้า คนรู้จักช่วงค่ำ คือมีชื่อเสียง การเงินมีเงินเข้ามาตลอด โดยเฉพาะคนที่ซื้อสะสมทำกำไรเกี่ยวข้องกับทองคำ มีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชคราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม การงานจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ รวมถึงแฟนคลับลูกค้า จึงทำอะไรได้ดี มีชื่อเสียง และมีคนสนับสนุน ติดต่อการค้า การงานได้ดีตลอดทั้งสัปดาห์ การทำงานเพิ่มขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วจะมีงานเสริมการเงินใช้เงินเก่งแต่มีฝีมือในการหาเงิน รายได้ดีเป็นพิเศษ มีโชคลาภดวงดีกับเลขศูนย์ให้โชคและเบอร์โทรศัพท์ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงานโดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ